หมู่ที่หนึ่งบ้านหนองฉนวนนำโดยผู้ใหญ่ มโนลมชวลิต และรองประธานสภานายบุญมีนวลทองสอบตสุบรรณพ่อขุนทศนะครับอันนี้หมู่ที่หนึ่งบ้านหนองฉนวนนะครับ ต่อไป หมู่ที่สองบ้านห้วยแคนน้อยก็คือท่านกำนันสุภาพสีมาชัยนะครับผู้นำแล้วก็สอบตยุพาหอมเสด็จแล้วก็สอบตอุดมพรคิดถูกนะครับ ต่อไปหมู่ที่สามนะครับขออนุญาตนำเรียนผู้ใหญ่บ้านและก็สอบตเท่านั้นนะครับข้อมูลนะครับ หมู่ที่สามบ้านหนองแวงนำโดยผู้ใหญ่สมโพธิโคตรบำรุง และก็สอบตกรุงทองนินสมัครสอบตบัวลอยใหญ่สูงนะครับ บ้านซับสีทองก็ขวาหันสไลด์ไปทางนู้นเลยครับโอ๊ตสไลด์พนะยับไปทั้งพุ่นเลยครับเพื่อ เราจะได้เคารพท่านประธานกับทุกคนนะครับ ต่อไปห้วยบางหนาม ผู้นำก็คือผู้ใหญ่พรประสิทธิ์สมัทธะสอบตโอสถศรีรัตน์แล้วก็สอบตสาธิตเบียดนอกนะครับ หมู่ห้าหมู่หกหมู่เจ็ด ขยับขวาหันไปขวาหันไปทางนู้นเลยนะครับเราจะได้เคารพท่านประธานได้ทั่วถึงกัน มีความขวัญเยอะแยะเลยครับเพราะว่า ขออนุญาตอ่านไม่ทันตัวน้อย รู้แต่ว่ามูซี่เป็นบ้านห้วยพักน้ำ ผู้ใหญ่ อ้าว เชื่อว่ามายืนพี่อีพอ คุณไหม พ่อใหญ่เสียมัมไหม โอ้สปอนเซอร์ใหญ่โอ้ครับขอบคุณครับ อ่าต่อไปหมู่ที่ห้า อ่านำโดยผู้ใหญ่พิชาติคำจุมพลนะครับ ผู้ใหญ่บ้านหมู่ที่ห้าแล้วก็สสอบตสวัยกสันเทียนะครับ อ๋อดัมเมเยอร์โอ้ยขวัญใจขวัญใจขวัญใจดูเองนะครับดูเองไม่ไม่ต้องบอกว่าเป็นใครดูเองอันนี้เป็นทีมงานนางรำของ ตลาดชุมชนของเราแล้วก็นักเรียน ผู้สูงอายุนะครับแล้วก็ถือธง โอ้นี่เจ้าเก่านะเนี่ยจากอนุบาลทรัพย์สีทองใช่ไหมเนี่ย <laughs> ต่อไปหมู่ที่หก บ้านลาดผักหนามนะครับนำโดยผู้ใหญ่พิทักษ์คุ้มวงศา แล้วก็ประธานสภานายการุณเคนลังสอบตสมพงษ์ชนภักดีนะครับ โอ้มี มีรีวิวประกอบขบวนด้วยเยอะแยะเลยนะครับ อันนี้ก็เป็นความร่วมมือของพี่น้องชาวบ้านทุกหมู่บ้านของเรานะครับ ต่อไปหมู่เจ็ด หมู่เจ็ดบ้านไทรย้อย นำโดยผู้ใหญ่ราตรีสอยโว สอบต.ปนมยันสา สอบต.วิชัยคำสุวรรณนะครับ บ้านไทรย้อยของเราก็เป็น เอ่อ เจ้าของสนามเจ้าของพื้นที่นะครับ โอ้คือยางผู้เดียว ต่อไปบ้านกกพึ่งหมู่แปด นำโดยผู้ใหญ่ประจวบมันทิน สอบต.วิราวันงานจตุรัส สอบต.ถาปนวัฒน์วังสะนะครับ นักเรียนศูนย์ของเรานะครับ ศูนย์บ้านหนองแวง ซึ่งคุณครูบีส่งเข้าประกวด ครูบีซื้อว่างไหนกูล่ะ <laughs> เปลี่ยนดูโพดไว้เอิ้นครูบีกับพ่อน้องครูบีเนาะ <laughs> นัทธนันเออปะไดลืมไป ต่อไปบ้านบ่อทองคำ หมู่ที่เก้า บ่อทองคำบ้านนี้มีแต่ทองคำเลยเนี่ย ผู้ใหญ่นำโดยผู้ใหญ่หนูแดงบุตรดีล่า สอบตเหมือนเสด็จเชื้อ สอบตอุทัยดวงกุณานะครับ ปาดยังยางใกล้แล้วนั่นแหละที่เหยียบสิงคโปร์แล้ว <laughs> ท่านประหลัดว่าไงท่านประหลัด ไม่ว่าไงโอ้ยคือหัวเราะดีแท้ <laughs> ผู้ใดอยากได้ทองคำก็ไปอยู่บ้านดีเด้อต่อไปบ้านหัวเขื่อนหมู่ที่สิบ นำโดยผู้ใหญ่มังกรโคนชัยภูมิ สอบตไพโรธโคนชัยภูมิ สอบต ชัยสิทธิ์ เที่ยงวิเศษชัยสิทธิ์หรือชัยสิทธิ์ไม่รู้นะ อ่าชัยสิทธิ์เที่ยงวิเศษนะครับขออภัย ต่อไป บ้านแหลออนซอนหมู่สิบเอ็ด นำโดยท่านผู้ใหญ่มงคลทาภักดี สอบตมานิตเขียววิไล และสอบตสนองสิงห์สมบัตินะครับวันนี้บ้านแหลออนซอน ต่อไปบ้านเมืองทอง หมู่ที่สิบสองนำโดยผู้ใหญ่รณผู้ใหญ่รณรงค์สุกเกษม สอบตกันทิมาย่านสมบูรณ์สอบตสมรคุ้มตาดโตน โอ้อันนี้เยาวชนของชาติเนาะอีลาโบกมือแวนแวน โบกมือย้อยๆกุล่า <laughs> อีหลาไงด้วยเนี่ย <laughs> ต่อไป อ้าวผู้นี้คือผู้น้อยจังเนี่ย ไอ้ เออเออเออคู่แฝดตัวเล็กใจใหญ่นะเนี่ยผู้ใหญ่หมู่สิบสองเนี่ย ต่อไปบ้านคำประแพรหมู่สิบสาม นำโดยผู้ใหญ่สกุลบัวสะ สอบตอุเทนปราบพานสอปทุมวงยะ อ๋อมีบอกทุเรียนหลายหลายเนี่ย <laughs> ครับก็ขอกราบขอบคุณท่านนายอำเภอและก็ท่านแขกผู้มีเกียรตินะครับที่ ให้ ให้ ได้รับการเคารพจากนักกีฬานะครับ ก็ต้องขอขอบพระคุณโรงเรียนชัยวงศ์ภักดีจุมพลนะครับที่ได้ให้ความอนุเคราะห์วงโยธวาทิตซึ่งเป็นวงที่ใหญ่มากพอสมควรนะครับ ซึ่งนำโดยท่านผู้อำนวยการปรีชาเคนชมพูแล้วก็ ผู้ควบคุมผู้ฝึกสอนก็คือท่านอาจารย์สราวุธศรีตาเงินนะครับ เมื่อเสร็จแล้วเราก็มีข้าวต้มให้ นักดนตรีทานด้วยนะครับท่านอาจารย์ครับเพราะว่า ทางอบตเราก็ได้เตรียม อาหารไว้เรียบร้อย แล้วก็อย่าลืมรับรางวัลนะ <laughs> อันหลังนี่ผมลืมเนาะ